สวัสดีนะครับ วันนี้มาในรูปแบบใหม่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ความเชื่อนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้จะเป็นช่วงที่นักเรียนนักศึกษาเนี่ยกำลังจะ เลือกคณะหรือว่า เลือกสอบเพื่อจะเข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัย หลายๆคนก็สงสัยว่าเอ๊ะ ฉันเนี่ยควรจะเหมาะกับอาชีพอะไรนะครับ หรือบางคนที่คิดอยากจะเปลี่ยนอาชีพ ซึ่งหลายๆคนตอนนี้ก็อาจจะไม่มีแล้วอาชีพเลยนะครับ เพราะว่าต้องอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน ทั้งวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตโควิดนู่นนี่นั่นอ่ะเอามาเรามาดูกันแล้วกันว่าเราควรจะ ทำมาหากินอะไรตามพื้นดวงหรือชะตาราศีนะครับ ย้ำว่าเป็นความเชื่อนะครับ ถ้าหากว่าตรงกับอาชีพที่อยากทำแล้วก็ให้ทำทันที ถ้ายังไม่ตรง อาชีพไหนที่เราชอบทำไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวล้มเหลว ทำไปแก้ไขไป เดี๋ยวก็เกิดความสำเร็จได้แน่นอน เรามาดูวิธีการทำนายว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราควรจะประกอบอาชีพอะไร ขั้นแรกเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ พิมพ์คำว่ากราฟชีวิต พิมพ์ไปเลย กราฟชีวิตปุ๊บ อันแรกเข้าไปที่เว็บของ myhora.com นะครับ myhora.com หลังจากนั้นก็กรอก ชื่ออะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องกรอกชื่อจริงก็ได้ แล้วก็กรอกวันเดือนปีเกิด อันนี้เป็นวันเดือนปีเกิดสมมุตินะครับ แต่ว่าถ้าของใครจะดูก็ให้กรอกแบบจริง ส่วนวันจรไม่ต้องสนใจนะครับ ก็เป็นใช้วันปัจจุบันก็ได้ กดเข้าไปปุ๊บ เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ประมวลผลก่อนเมื่อประมวลผลได้แล้ว สิ่งที่เราต้องการรู้คือ ตำแหน่ง เลขดวงนะครับ เลขดวง เลขดวง ไล่ไปดูคำว่าการงาน จะพบว่าเลขดวงช่องการงาน เป็นเลข4นะครับ เนี่ยได้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูคำทำนายกัน ของแต่ละคนก็จะมี ช่องการงานเนี่ย1เลขเท่านั้นก็คือ เลขที่ปรากฏอยู่ใน ช่องที่อยู่บนคำว่าการงานนะครับสรุปดวงนี้เป็นเลข4ควรจะทำอาชีพอะไร เรามาดูทีละหมายเลขนะครับ จะมีทั้งหมด1ถึง12 หมายเลข เลขที่1ใครได้ดวงการงานเลข1เลข1กับเลข11เนี่ยจะคล้ายกันนะครับ คล้ายกันและค่อนข้างเหมือนกันเลยทีเดียวแหละ คนที่มีเลข1ในช่องการงาน ควรประกอบอาชีพราชการนะครับ การเมือง การปกครอง หรือชนชั้นสูง ชนชั้นสูงเนี่ยไม่ใช่ไปทำงานบนตึกนะ ชนชั้นสูงเนี่ยคือจะต้อง ประกอบอาชีพที่ ภาษาอังกฤษเขาบอก elite เนี่ยหรือว่าชนชั้นปกครองนะครับ หรือเกี่ยวข้องกับไฟฟ้า ไฟฟ้านี่อาจจะเป็นเรื่องวิศวกรรมไฟฟ้าก็ได้นะครับหรืออะไรที่เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ electric ทั้งหลายค้าเพชรค้าพลอยค้าทองคำอาชีพที่ ดูแล้ว ดูหรูหราเอางี้ละกันนะครับเลข1และเลข11ส่วนเลข11ที่จะมีเพิ่มเติมก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการต่างประเทศเพิ่มเติมนะครับต่อไปเลข2เลข2นี่เลยอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่เดินทางทางน้ำสุขภาพก็สายพยาบาลแพทย์นะครับผดุงครรภ์นะรับปรึกษาปัญหาเรื่อง การมีบุตรยากอะไรเงี้ยถ้าใครชอบเรียนสายสุขภาพนะครับกิจการขนส่งนะ ขนส่ง ไม่ว่าจะเป็นทางน้ำทางบกทางอากาศกิจการขนส่งการท่องเที่ยวการขายของนะครับอาจจะเป็นขายของในห้างปัจจุบันก็เป็นขายของออนไลน์ก็ได้ครูอนุบาลนะครับหรือว่าเกี่ยวข้องกับเด็กการเลี้ยงเด็ก สวนดอกไม้นะครับอันนี้คือเลข2นะครับส่วนเลข2และเลข12จะคล้ายกันนะครับเลข12จะมีเพิ่มเติมอีกนิดนึงเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปนะครับต่อไปเลข3ดวงคนเกิดเลข3เนี่ย ต้องเกี่ยวข้องกับอาวุธนะครับอาวุธเครื่องแบบ ทหารตำรวจศัลยแพทย์ ทันตะนะครับหมอฟัน ช่างเหล็กหรืออุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการประกอบนะครับช่างตัดผม หรืออาจจะทำเกี่ยวกับโรงฆ่าสัตว์นะครับแต่โรงฆ่าสัตว์นี่ครูต้นไม่ค่อยสันทัดนะครับก็ดูกลัวนะครับกลัวเลือด หรืออาชีพอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับอาวุธและเครื่องแบบนะครับอาวุธและเครื่องแบบทุกชนิด แล้วก็เขาบอกว่าผู้ชายคนไหนนะครับเด็กผู้ชายคนไหนเนี่ย ที่ไม่ได้เรียนรอดอนะครับแล้วมีพื้นดวงอ่ะช่องการงานเลข3เนี่ยเขาบอกว่าส่วนใหญ่นะ จับทหารเนี่ยมักจะโดนนะก็ต้องไปพิสูจน์กันอีกทีต่อไปเลข4เมื่อกี้ที่ลองใช้ดวง สมมุตินะครับเลข4ก็ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องวิชาการงานหนังสืองานประพันธ์การพูดเป็นครูเป็นอาจารย์นะครับเป็นล่ามเสมียนในที่นี้ก็คือเป็น officer ก็คือพนักงาน บริษัท งานไปรษณีย์งานขนส่งนะครับขนส่งพวกเคอรี่อะไรเงี้ยโอเคอันนี้คือเลข4เลข5เลข5นี่จะต้องเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะครับเชี่ยวชาญเฉพาะด้านผู้พิพากษาทนายนักบวชนี่ต้องเป็นผู้สั่งสอนนะครับครูอาจารย์แพทย์นะครับพยาบาล เทคนิคการแพทย์ หมอดูก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนายธนาคารนักไฟแนนซ์นะครับ คนตัดเย็บเสื้อผ้านักออกแบบนะครับอันนี้คือเลข5ต่อไปเลข6เลข6นี่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องศิลปะศิลปินนะครับ ศิลปินดาราครูศิลปะครูนาฏศิลป์เครื่องหอมของหอมของสวยงามดอกไม้ตกแต่งดอกไม้จัดดอกไม้อีเวนต์นะครับงานผลไม้งานเกี่ยวกับอาหารงานแกะสลักเครื่องสำอาง ได้ทั้งหมดเลย นักร้องนักแสดงอยู่ในหมวดเลข6ทั้งหมดนะครับต่อไป เลข7เขาบอกเลข7เนี่ย มันมี คำสอนไว้อันหนึ่ง <coughs> สายโหราศาสตร์เขาบอกว่าเลข7ไม่เหงื่อไม่ตก ไม่เหนื่อยไม่ถูกบ่นไม่ถูกว่าไม่ได้เงินนะครับดังนั้น งานเกี่ยวข้องกับเลข7เนี่ยคนที่ได้ดวงการงานเลข7เนี่ยทำเกี่ยวกับเหมืองแร่งานเกษตรงานประมงนายหน้านะครับต้องออกฟิลออก ที่มันร้อนๆนะครับต้องเจอของร้อนเจอเหล็ก ถึงจะรวย บัตรกรีผู้คุมในที่นี้ก็คือผู้คุมความประพฤตินะครับ อยู่กับลูกกรงอยู่กับเหล็กนะสัปเหร่อนี่ หรือจัดงานอีเวนต์เกี่ยวกับงานศพก็ได้นะครับขายโลงเนี่ยโลงเย็นได้หมดกรรมกรหรือว่าการใช้แรงงานนะครับแรงงานในที่นี้อาจจะใช้ตั้งแต่แรงงานระดับล่างจนถึงระดับสูงเลยได้หมดนะครับ ทำแล้วถ้ารู้จักทำมาหากินรู้จักวางแผนรวยได้นะครับส่วนอันสุดท้ายผู้ร้ายในกรณีนี้เนี่ยหมายความว่าจะต้อง สวมบทเป็นผู้ร้าย เช่นอาจจะต้องดุหน่อย อาจจะต้อง อยู่ในตำแหน่งที่ทำให้คนอื่นมองเข้ามาแล้ว ทำไมเธอเป็นคนช่างร้ายกาจเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็น acting นะครับไม่ใช่ให้ไปเป็นผู้ร้ายจริงๆนะ เนี่ยถ้าทำอาชีพเหล่านี้ มักจะร่ำรวยหรือว่าจะถูกโฉลกนะครับ อาจจะเป็นการประกอบรถยนต์ก็ได้นะครับโอเคต่อไป เลข8คน ดวงการงานเลข8เนี่ยเขาบอกว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่อง มึนเมานะมึนเมามอมเมา อะไรที่สีเทาๆเนี่ยทำแล้วจะรุ่งแต่ก็ครูต้นก็ไม่ค่อยสนับสนุนนะครับถ้าหากว่ามันจะผิดกฎหมายดังนั้นทำอะไรต้องทำอย่างถูกกฎหมายนะครับสุราสรรพสามิตโรงแรม organize งานบันเทิง การเสี่ยงโชคหรือเสี่ยงอันตรายก็ได้ ไอ้คำว่าทุจริตนี่ไม่ได้ให้ไปทุจริตนะครับงานอะไรที่ดูจากภายนอกแล้วอ่ะมีโอกาสทุจริตได้ง่ายเนี่ย ถ้าเราไปทำเนี่ยทำให้ถูกต้องถูกกระบวนการ เราจะประสบความสำเร็จนะครับไม่ใช่ให้ไปทุจริตคนนะไม่ดีนะครับมันบาปนะครับ งานเหล่านี้เนี่ยบางทีเขาบอกว่าคนที่ทำงานเหล่านี้ได้ต้องเป็นคนดื้อในระดับหนึ่ง ใครที่เป็นคนดื้อถ้าสอดคล้องกับบุคลิกลักษณะนิสัยนะเป็นคนลุยด้วยเป็นคนดื้อด้วยเชื่ออะไรยากเนี่ยทำงานเกี่ยวกับเหล่านี้จะประสบความสำเร็จนะครับอะไรที่เขาไม่ทำกันเราจะทำแต่ต้องย้ำนะครับ ถูกกฎหมายไม่เอารัดเอาเปรียบใครนะครับอย่าโกงคนอื่น แล้วเขาบอกว่าคนดวงเลข8เนี่ยมักจะมีเหตุให้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่มันต้องทุจริต ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีสติเราก็ควรจะต้องยับยั้งไม่ทำในสิ่งที่ ผิดกฎหมายนะครับต่อไปเลข9เลข9เนี่ยเป็นเลขแห่งความเสียสละนะครับดังนั้นใครที่ได้เลข9เนี่ยมักจะเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเสียสละนะครับถ้าใครปลงทางโลกแล้วก็ ออกบวชปลีกตัวปลีกวิเวกทำงานเกี่ยวกับองค์กรไม่แสวงผลกำไรนะครับหรือเป็นครูเนี่ย อาชีพที่เสียสละ ครูหรือว่า หน่วยงาน NGO หน่วยงานที่เป็นอาสาสมัครทั้งหลาย ก็จะได้เงินแล้วก็มีความสุขด้วยนะครับ เลข10เขาบอกเลข10เนี่ยใครที่มีดวงการงานเลข10เนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายหลายด้านนะครับจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ง่าย เขาบอกว่ามีเซนส์ด้วยนะครับเป็นโหรเนี่ยเป็นนักจิตวิทยานักดาราศาสตร์สารพัดสารเพใครที่ ได้ดวงการงานเลข10นี่ ถ้าตอนนี้ อยากทำอะไรทำเลยตั้งใจทำเต็มที่ประสบความสำเร็จแน่นอน เลข11ก็จะคล้ายๆกับเลข1เมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะมีเรื่องเอาเพิ่มเติมขึ้นมาก็มีเรื่องการบริการแล้วก็การเงินบริการในที่นี้ก็คือพวก ให้บริการต่างๆนะครับไม่ใช่ขายบริการนะให้บริการต่างๆเช่น ร้านรวงทั้งหลายหรือว่าการ อำนวยความสะดวกคนอื่นนี่จะประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็เผลอๆจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการต่างประเทศด้วย ต่อไปเลข12ที่เหมือนเลข2ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือเรื่องการเงิน งาน IT เทคโนโลยีแล้วก็งานกลางคืนกลางคืนในที่นี้ก็จะเน้นเรื่องงานบันเทิงกลางคืนนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นตัวอย่าง แนวทางนะครับต้องย้ำว่าเป็นแนวทางใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้น้องๆคนไหนที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกเรียนสาขาไหนนะครับ สิ่งหนึ่งนอกเหนือจากดวงแล้วสิ่งที่เราต้องคาดคำนึงแล้วก็คำนึงถึงเสมอก็คืออีก5ปีต่อไปอีก10ปีต่อไปเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยอะไรจะ disrupt อาชีพที่เราอยากจะทำ ถ้าเรายัง เขาเรียกอะไร หมกมุ่นหรือว่า คิดว่าไออาชีพเนี้ยยังมั่นคงสำหรับเราตลอดไปเนี่ยต้องคิดใหม่คิดดีๆอาชีพที่เกี่ยวข้อง กับชีวิตคนเนี่ยจะมั่นคงแน่นอนนะครับเพราะคนเราเกิดแก่เจ็บตาย อาชีพที่ยังไงก็อยู่รอดแน่คือ1สุขภาพนะครับเกิดก็ต้องเกิดที่โรงพยาบาลใช่ไหมแก่ก็ แก่แล้วก็เจ็บก็ต้องรักษาสุขภาพตายก็ต้องเผาอย่างเงี้ยยังไงนะครับโลกใบนี้โลงขายได้แน่2อาชีพที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพเนี่ยยังไงก็ขายได้แน่นอนทำงานได้แน่นอนแล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยยังไม่มีวันตกเทรนด์แน่นอนดังนั้นเนี่ยใครจะเลือกอาชีพไหนแบบไหนก็ ถามใจตัวเองก่อนถามใจตัวเองก่อนอันที่2คือ คิดก่อนว่าสิ่งที่เราจะทำเนี่ยในอนาคตข้างหน้ามันจะเปลี่ยนรูปแบบไหมนะครับแล้วก็ไม่หยุดนิ่งแสวงหาความรู้อยู่เสมอ นะครับดวงเป็นแค่เข็มทิศหรือเป็นแค่แผนที่ถ้าเราเชื่อแผนที่มากเหมือนเราเชื่อ Google อะไรนะ Google Map ใช่ไหมอาจจะพาเราเข้ารกเข้าพง ก็ได้ดังนั้นเนี่ยนอกจากดูแผนที่แล้วก็ต้องดูเหนือดูใต้ดูทิศทางลมดูฝนดูฟ้าด้วยนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดถ้าเรามีโอกาสได้ทำอาชีพที่เราชอบนะครับแล้วก็ได้รายได้มาพอ ดูแลตัวเองดูแลครอบครัวแบ่งปันให้สังคมเนี่ย ถือว่าคนนั้นเป็นคนที่โชคดีแล้วนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาสอนให้ดูเรื่องอื่นๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องความรักนะหลายๆคนเนี่ยโดยเฉพาะวัยรุ่นเนี่ยถามกันมากเลยเอ๊ะเราจะมีแฟนเป็นคนแบบไหนอะไรยังไงเดี๋ยวดูติดตามรอบหน้านะครับรอบนี้ เรื่อง อาชีพเรื่องการงาน ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมติดตามนะครับถ้าหากว่าจะติดตามไปเจอกันในที่เพจ ครูต้นมนตรานะครับหรือว่าติดตามในช่อง YouTube นี้ Subscribe ก็ได้ติดตามทางเพจก็ได้นะครับ แต่ ตอนนี้ยังไม่เปิดรับดูดวงนะครับยังเป็นมือสมัครเล่นอยู่นะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ